วิธีปอกทุเรียนนะคะ จะได้กินไม่ได้กินรอดู เอางัดเฮ็ดหยังอย่าฟ้าวงัดแทงลงไปเลย สุดจนสุดเลย อืมนั่นล่ะ ครบทุกทิศยัง จานนะคะ จานมารอแล้วจาน กรีดผู้กรีดผู้ อืม กินมาเนาะ กินมาเนาะ ไหนดูสิ ทุเรียนภูเขาไฟโอ้มือใช่นะเดี๋ยวเขาจะทำร้ายร่างกายเรา <laughs> ชิมสิ อืมพอดีเลย
ยังอ่อนอยู่บ่ล่ะ หือ
หวานอยู่หวานอยู่ ได้อยู่ได้อยู่